เย็นลูกใจเย็นตัดขนให้เสร็จก่อน
ไม่บ่นสิคะ ไม่บ่นเลย
พี่ช่างกำลังลงกรรไกรตัดขนให้กับน้องแมวนะครับตัดเพื่อที่จะให้ขนเท่ากันทั้งตัวนะแล้วก็ สางขนเอาขนที่ใกล้จะหลุดร่วงออกนะครับขนจะได้ไม่ฟุ้งกระจายไปเต็มบ้านนะครับจะได้ไม่ติดเสื้อผ้าไม่เข้าสู่ ระบบแอร์นะครับ ขนสั้นก็จริงนะแต่ว่าก็จะมีขนที่ชี้อยู่พี่ช่างก็จะเลย ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวนะครับไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับ เรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ นิดเดียวลูกนิดเดียว ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำครับ โอเคไปอาบน้ำใช้ ใช้ติดใช้ตกโต๊ะแล้วลูก น้องมีหมัดด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนแล้วก็ลดเห็บหมัดด้วยนะครับลดผื่นแดงผื่นคันที่จากการที่โดนเห็บหมัดกัดด้วยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเรามีผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ปรับสภาพผิวหนังและขนจำหน่ายด้วยครับแล้วก็ใช้ให้กับสุนัขและแมวที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ช่วยกำจัดเห็บหมัดช่วย ลดผื่นแดงผื่นคันได้ครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูหรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ 0866404443 ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับเราอาบน้ำตัดขนให้กับน้องแล้วนะครับสางขนเอาขนที่พร้อมจะหลุดร่วงออกให้แล้วแล้วก็แต่งขนตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับให้เข้ากันทั้งตัว นะครับเป็นทรงกลมนะ จะได้ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ขนพันกันนะครับแล้วก็น้องมีปัญหาเรื่องเห็บหมัดนะครับเราใช้เป็นยาหยดหลังไปให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันเห็บหมัดไว้อันนี้จะป้องกันเห็บหมัดได้อย่างน้อย 1-2 เดือนนะครับถ้ามีปัญหาเห็บดูเห็นว่ามีตัวเห็บอีกเดือนหน้าค่อยหยอดใหม่นะครับแล้วก็ระหว่างอาบน้ำเราจะแช่เป็นแชมพูสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนแล้วก็ลดเห็บหมัดให้น้องด้วยนะครับเห็บหมัดที่อยู่บนตัวนั้นจะหลุดร่วงออกไปนะ แต่ว่าต้องกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบบ้านด้วยนะครับเพราะว่าจะมีเห็บหมัดที่แอบอยู่มันก็จะมาติดน้องอีกติดน้องใหม่นะครับ ยาเนี่ยมันเป็นการที่ ซึมเข้าสู่ผิวหนังใต้ผิวหนังนะครับ เวลาที่เห็บหมัดมากัด เห็บหมัดก็จะร่วงออกไปนะ แล้วก็ถ้าจะให้เร็วคือต้องกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วย จะใช้เป็นยา ผสมน้ำใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นสนามหญ้าก็ใช้เป็นฝักบัวนะครับ ราดบริเวณรอบๆบ้านที่สนามหญ้าหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ครับที่มีเห็บหมัดแอบซ่อนอยู่ หรือว่าถ้าเกิดไม่ใช่พื้นที่ที่เปียกได้นะครับ ให้ใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาน้องหมาออกก่อน น้องหมาน้องแมวออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า 1 วัน รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ